สรุป Trait Yordle ภายในหนึ่งนาที ตัวเลขที่ปรากฏในคลิปอาจถูกเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต โปรดใช้จักรยานของท่านในการรับชม ไป Yordle เผ่าตัวจิ๋วแห่งโลก Runeterra ที่นำทีมมาโดยลูลูลัมเบิลทีโมและทริสตานาตัวละครที่ต้องปลดล็อกป๊อปปี้ ตัวละคร Yordle เดมาเซียสวมใส่ไอเทม สอง ชิ้น เคนเนนใช้ไอโอเนีย Yordle Defender แปด ดาวไม่ซ้ำกัน คุโบโกะ and ยูมิใช้ Yordle Invoker Bruiser หก ดาวไม่ซ้ำกันฟิสใช้บิวอเตอร์ Yordle หก ตัวไม่ซ้ำกันเวก้าต้องมี unit หนึ่งตัวสวมใส่ Rabadon's Deathcap สองชิ้น และตัวสุดท้ายซิกใช้ Yordle หรือซอนสวมใส่ไอเทม สาม ชิ้น ฝากกดติดตามสักนิด แล้วไปกันต่อที่ความสามารถของ Trait Yordle การเปิดใช้งาน Trait Yordle จะเริ่มต้นที่ สอง ตัว ได้รับพลังชีวิตความเร็วโจมตี และเมื่อได้เป็น สาม ดาวจะได้โบนัสเพิ่มเติม สี่ ตัวร้านค้าครั้งแรกในแต่ละรอบ จะมี unit Yordle หนึ่งตัวเสมอ หก ตัวได้รับแต้มสุ่ม สอง ครั้งทุกรอบ แปด ตัวได้รับ Yordle Grab Bag ในทุกๆ รอบแค่อยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิทุยที่เล็กๆถ้าเกิดอยากเปิด Trait สิบ Yordle เราจำเป็นต้องมี Augment Bundle Bounty เมื่อสำเร็จ Yordle ของเราก็จะไม่จิ๋วอีกต่อไปและถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ไปโหลด Golden Spatula มาเล่นได้เลย